How's it going, guys? I'm Prince from PrinceTV Reacts, and today we're gonna be checking out a Thai life insurance ad or short film, whatever you call it. So I don't know the name of the short film, but I have seen some of the Thai life insurance videos before and they're pretty emotional most of the time. So okay, let's go ahead and jump into it. Let's play.
คิดมาครับแก้ไหม
Does this have subtitle? Let me turn on the subtitle, okay?
อืม
ไม่ต้องคิด
มันคิดแต่มันพูดมาไม่ออกอะมัน
All right, he's struggling to say the words.
ผมเหนื่อย
He's so
เหนื่อยที่จะปกปิดพ่อ ปกปิดแม่ ปกปิดทุกอย่างเกี่ยวกับตัวผม ตอนเด็กๆยังไม่รู้สึกว่ามันยังไม่รู้สึกว่ามันกดดันอะไรมากไงแต่จะมันรู้สึกกดดันประมาณปสี่ปห้าอะไรประมาณนี้แหละแล้วก็รู้สึกมารู้สึกละแล้วยิ่งเราแบบโตมากขึ้นอ่ะมันก็กดดันมากขึ้นรู้สึกว่าไม่อยากคุยกับใครไม่อยากยุ่งกับใครไม่
Okay.
อยากทำอะไรคนเดียวไม่อยากคุยกับใครไม่อยากคุยกับเพื่อนไม่อยากเห็นใครมันอึดอัดอึดอัดในใจอึดอัดทุกสิ่งทุกอย่าง
คิดว่าถ้าเราเลือกที่จะบอกไปตั้งนานแล้วว่าดีกว่าปะใช้โอกาสแบบเออก็บอกไปตั้งนานตรงๆ
คือเหมือนคุยกันผมว่าผมก็คงอยากได้แบบพี่จ๋าแนะนำตัวนิดนึงกัน
อ่า ค่ะ ชื่อจริงเนาะอ่าฮะชื่อชื่อจริงชื่อธมนทรงรักค่ะก็เป็นเป็นหัวหน้าทัวร์ก็อยู่ประมาณสิบปีแล้วแรกๆมันก็ไม่ไม่ค่อยหรอกมันมันเหมือนมันมันมันก็ทำงานมันก็เหนื่อยนิดนึง
จริงแทบไม่ได้อยู่บ้านเลยตอนนั้น
ใช่ใช่ที่ที่ที่เมืองไทยก็แทบจะไม่ได้อยู่
Okay.
ลูกทัวร์ส่วนใหญ่พี่จ๋าเป็นกลุ่มไหนอะ
ส่วนใหญ่จะเป็นครอบครัวค่ะ
เราเห็นพ่อแม่เขาไปเที่ยวกันหรือเงี้ยมีมีความรู้สึกไงบ้างไหมฮะ
อ่า ก็แบบก็อิจฉาเหมือนกันนะคือเหมือนแบบเขาได้ไปกับครอบครัวแต่เราเราไม่เราไม่มีเวลาได้พาครอบครัวเราไปอะไรอย่างเงี้ย
ชื่อบิ๊กครับ ถ้ามีโอกาสตอนนี้อยากกินเหล้าพูดเล่นครับ เลิกเหล้ามาได้ปีกว่าแล้วครับ ช่วงนี้ก็ทำแต่งานงานยุ่งอะ
Are these like different stories from different people?
แต่ถ้ามีโอกาสจริงก็ อ ยากจะกลับไปเป็น
They're like four different families they're talking about.
หัวหน้าครอบครัว คืออยากจริงๆแล้วอยากเจอลูกทุกวันนะครับอยากเห็นหน้าลูกทุกวันจ๊ะเอ๋
พ่อขาเล่านิทานให้หนูฟังหน่อยค่ะ
ง่วงนอนปะเรื่องไหนเรื่องนี้นะ โอเคไหมโอเค
เพราะพี่อยู่กับแม่อ่าอยู่กับแม่สองคนนะใช่ไหมหมายถึงว่าแม่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวอ่ะฮะแต่เราก็รู้ว่าคือเราไม่ลำบาก ความรู้สึกเราก็ก็ฮีโร่อะเขาเป็นคนสบายๆแม่เขาเป็นคนแบบชิลอะกินง่ายอยู่ง่ายเป็นคนชอบเที่ยว แล้วเขาก็ชอบทะเลใช่ปะก็อาจจะแบบค่อยๆไล่ไปอะทะเลที่ไหนสวยอะไรเงี้ยมาลดีฟบาหลีเออก็จริง ๆ ถ้ามีโอกาสก็อยากพาแม่ไปเที่ยวทุกที่แหละ
กระต่ายน้อยสีน้ำตาลเกาะหูยาวๆของพ่อกระต่ายแน่น ก็ด้วยความที่ตัวเองยุ่งกับการทำงานด้วย แล้วเวลาไม่ตรงกันด้วย ถ้าไม่มีโอกาสที่จะได้ใช้เวลาร่วมกันมากอะไรขนาดนั้น
So there.
ผมอยากมีโอกาส ที่จะบอกความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเอง กับพ่อ
Is this like a coming out video? That's his dad.
มีอะไรพูดมาเลย
พ่อก็รักลูกมากตั้งแต่หัวจรดเท้า แล้วพ่อกระต่ายก็ก้มจูบกระต่ายน้อย ขอให้ลูกนอนหลับฝันดี ครับ เป็นไงบ้างชัดใช่ป่ะดูต่อไปครับแยกกันตั้งแต่ลูก จริงๆเราแยกกันตั้งแต่ลูกเดือนครึ่งแล้วครับ
Oh.
เซ็นใบหย่าก็ตอนลูกประมาณสองขวบครับ ตอนนี้ลูกก็สี่ขวบกว่าเกือบห้าขวบแล้วครับ โอกาสได้เจอลูก
Okay, so he's not able to see his actual daughter from five years now, huh?
ก็น้อย ก็โอกาสที่จะเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีก็คงจะไม่มีครับ เวลาเจอเด็กๆ แล้วก็แล้วยิ่งถ้าเกิดว่าเหมือนลูกตัวเองนี่โอ้อยากอยากกอด อยากจะแบบ อยากจะคือแบบ อยากจะกอด อยากจะเล่นด้วย อยากจะอยู่ตรงเนี้ย
พ่อค่ะเล่านิทานให้ฟังหน่อยค่ะ
Oh man, he's crying right now.
หนูรักพ่อมากแค่ไหน
That's so sad, dude. Oh, she's also an actor?
ให้พี่จ๋าได้ อยู่กับแม่อีกทีเอาไหม
เอาสิ ชีวิตจริงมันไม่เหมือนถ่ายหนังอะนะ ก็เหมือนกับถ่ายผิดอะมันก็แก้ไขได้อะแต่ถ้าถ้าเป็นชีวิตจริง มันผิดแล้วมันก็ไม่ได้ไง มันก็คือเหมือนแบบ มันซ่อมไม่ได้อะผ่านแล้วผ่านเลยอะ
หนูไม่อยากจะปกปิดทุกสิ่งทุกอย่าง หนูอยากเป็นตัวของตัวเอง หนูอยากแต่งเป็นผู้หญิง
Oh, she wants to dress like a woman. Okay. Oh man.
ถ้าคุณพ่อมีโอกาสย้อนกลับไปวันที่ทะเลาะกัน
ถ้าย้อนไม่ได้พ่อก็จะไม่ทำให้ลูกเสียใจ หนูก็เรียนให้จบก่อนสิจบทีนี้หนูจะเป็นอะไรก็เป็น จะทำงานอะไรก็ทำจะใส่วิกใส่ ก็ไม่ว่า ให้หนูเป็นคนดีแล้วกันลูกเรียนให้จบตั้งใจเรียนให้จบ
Shit.
อืม
พ่ออายเหรอที่มีลูกเป็นกระเทยอ่ะ
พ่อไม่อาย เป็นกระเทยแต่หนูเป็นคนดีกันแล้วกันพ่อยอมรับได้ลูก
หนูเป็นแบบนี้พ่อยังรักหนูอยู่ไหม
คนรักลูกพ่อทำไมพ่อไม่รักล่ะมึงเป็นลูกของพ่อเนี่ยมึงเจ็บอะพ่อเจ็บมากกว่าเองเยอะไงพ่อก็อยู่กับพ่อลูกไม่ต้องไปไหนหรอก
ก็คือบางทีเราก็ไม่รู้หรอกว่าโอกาสนั้นมันจะเป็นโอกาสที่เป็นโอกาสสุดท้ายหรือหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะก็คือถ้ายังมีโอกาสก็จะทำแบบที่บอกก็จะสัมผัสให้มากกว่านี้จะบอกรักกันจากที่เราไม่เคยพูดเราแค่คิดว่าเรารักกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าวันวันนี้เราก็อาจจะแบบมีถ้าเรามีโอกาสเราก็จะบอกรักแม่เราก็จะกอดแม่หอมแม่อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วอยากเราอยากนอนข้างลูก
ง่วงนอนหรือยัง
กอดเขานานๆก่อน
ง่วงแล้วเดี๋ยวพ่ออ่านนิทานให้ฟังแล้วกันนะ
ก็ก็คงมีความสุขอะคือเมื่อก่อนเคยเคยคิดประจำว่าอยากจะมีช่วงเวลาที่แบบว่าลูกโดนเพื่อนแกล้งหรือว่าลูกตกใจแล้วลูกวิ่งมาหาแล้วก็กอดปลอบลูกอะไรเงี้ยไม่เคยได้ทำ
ไม่ต้องเสียดายให้ผ่านไปเมื่อวาน
นี่นะคะ
ครับ
ไป แต่วันนี้ทำไม เป็นคำถามวนเวียนเวียนวนวนวายในใจ ฉันไม่แน่ใจ
การได้เห็นลูกยิ้มในโทรศัพท์ ก็สำหรับพี่มันก็ความสุขมากแล้ว
ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันทำให้เรารู้ว่าทุกโอกาสมีความหมาย เพราะเราไม่มีทางรู้เลยว่าโอกาสครั้งนั้นมันจะเป็นครั้งสุดท้ายหรือเปล่า
<laughs> Oh, all right. Okay. <laughs> I'm so glad that that was a happy ending at least. Um, uh, okay. Um, I think I, I don't know if I've seen this before, but it's just heartbreaking to know all those things are real. Those those are like real life stories, and it could it could be so much worse, you know. Um, like the the guy with who lost his son when he or she came out of years ago, um, that as a, as a trans transvestite, what's the word? I don't know. Um, and you know, they parted their ways. I'm so glad that you know he she came <laughs> back in his life, and yeah, we never know what we have until we actually lose it. This actually kind of want to makes me go home and actually makes me want to visit my grandfather, my nana. Uh, it's been two, three years since I saw my grandfather, like my mother's uh, dad and mom. And uh, I've been meaning to go. It's a long way from here. It's like three hundred kilometers from where I live. Um, I have been meaning to visit them, but it's just it hasn't happened. And I really want to go this summer. I, I mean, I'm feeling like I should just go now, but it's just not possible. I really, really want to go this summer to visit my nana and nani because, you know, you never know what happens. And to live with the regret that you didn't see them enough, Once they're gone, that would be devastating for me. I don't know why I'm sharing this with you guys, but I felt like I'm pretty vulnerable after watching this video. Anyways, thank you so much for uh, recommending this one. These are the videos that actually teaches you something, you know, at the end of the day, makes you think about things that you wouldn't think about uh, <laughs> normally. So yeah, appreciate what you have in your life because you're not always gonna have them. And uh, yeah. Yeah, yeah. <laughs> Uh, I'll, I'll try to do it more often. Um, anyways, guys, thank you for recommending this one. Don't forget to hit the subscribe button. Let me know down in the comments what else would you like me to check out? Are there any more Thai life insurance ads? There's like plenty, but let me know which one would you like me to check out? Which one are you interested in? Um, yeah, I'm just always so uh, humbled and grateful uh, after watching a Thai emotional Thai ad. They make such incredible productions. It's amazing how what they do. So yeah, uh, bravo to you guys and thank you for making these contents. You guys are amazing. Anyways, I'll see you in the next one. With that being said, <laughs> yeah, peace.